ไม่นี่ไหน นี่ไหน
อืมกระต่าย
นี่เหมียว
เอาเหรอแมวเหมียวเหรออ๋อ
นี่เหมียว นี่ไหน
อ่า ลิง
อันนี้ไหน
อันนี้ลิง
นี่ไหน
เหมียว
นี่ไหน
กระต่าย
นี่ไหน
กระต่าย ไปจ้ะ
ไม่นี่ไหน
เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยก็จะวุ่นๆนะจ๊ะเนาะ
นี่ไหน ไม่นี่ไหน
อะไรลูกแม่มองไม่เห็นวางลงนี่ล่ะ
นี่ไหน
วางลงนี่ล่ะไปค่ะทำท่าลดต้นขากันนะคะเนาะ
นี่ นู มา
ท่าเดิมๆมาจ้ะทำวนไปจ้ะ
นูมา
ไม่มีใครมาเสียงอยู่ตรงนู้น ไปจ้ะสควอตแล้วกันนะคะเนาะ
ไม่ใช่
ยี่สิบครั้งค่ะ
ไหน ใช่ไหน ใช่ไหน ไหนนะ อีอีอยู่ไหน
อย่าลืมไปอ่านหนังสือ
นี่ไหน อ่ะ
น้องก็รำคาญพี่นะคะน้องอยากนอนแต่พี่ก็กวนน้องนะคะเนาะ หนูก็อ่านหนังสือไปแล้วลูกให้น้องนอนสบายสบายไป
อันนี้ไหน
หนังสือ
นี่เหมียว นี่ไหน มันนี่ไหน
กบ
นี่นี่นี่แก นี่แกดูโดน นี่ไหน นี่ไหน
กบ
นี่แกน
ฮะ
ตอน
เปลี่ยนข้างค่ะ
ตอ
ข้างละสิบห้านะคะ
น โอ้ เปเป ตอน เนี่ยปู นี่ไหน มานี่ไหน นี่ไหนตอน นี่ไหนตอน นี่ตอน นี่ตอนนี่ตอน นี่ไหน
กบ
อันนี้ไหน
โอเคพักก่อนนะคะนะ
อันอันนี้ไหน
กบลูกกบ
อันอันนี้ไหน
ไปจ้ะเซตสองจ้ะ
อืม นี่ไหน
กบ
อันนี้ไหน อันอันนี้ไหน อันนี้ไหน อันนี้ไหน อันนี้ไหน
กบ
นี่ไหน
กบ
นี่ไหน นี่ 五对，要必须要对呀，拜拜拜拜，拜拜拜对一一，哎拜拜拜对一一，哎拜拜拜一，拜拜拜对一，
เปลี่ยนท่าค่ะ
拜拜拜对一，นี่ไหน
ถามทั้งวันค่ะ
นี่ไหน
เทวดาเหรอ
นี่ไหน
คนตัดฟืน
นี่ไหน
ฟืน
นี่ไหน
ขวน
กาแฟอันนี้ไหนตาดิตาชีนี่ไหนไหนนี่นี่ไหนเอาว่าเอาเอา
เปลี่ยนข้างค่ะ
ว่าเอาเอาไม่อันได้ฟังเราเป็นตอน A B C D โดบีซีไหน
โอเคค่ะ
โด
รูดต้นขาไม่กาวก็ท่าเดิมๆนะคะ
โด
ทำวนไปนะคะเนาะ
อืมอืมอืม